สวัสดีค่ะ พบกับ Mamaบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับ เยอรมนีจำเป็นจะต้องขยายเวลาล็อกดาวน์เพิ่มออกไปอีก ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทว่าก่อนจะมีการประกาศ เกิดการประท้วงของประชาชนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ ประชาชนชาวเยอรมันในรัฐคาสเซิล มีการประท้วงเกี่ยวกับมาตรการโควิด สถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รายงานข่าวกล่าวว่ามีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ สองหมื่น คนค่ะ และในก่อนหน้านี้มีการสำรวจโพลความพึงพอใจที่จะมีมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มต่อไปหรือไม่ ผลปรากฏว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีความคิดเห็นไม่ต้องการให้มีมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มต่อไปค่ะ มีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่จะมีมาตรการในการล็อกดาวน์เพิ่มต่อไปค่ะ คราวนี้เรามารับทราบเหตุผลที่ประธานาธิบดีอังกิลามาเคิลและคณะ มีการลงมติในการประกาศล็อกดาวน์ขยายเวลาเพิ่มต่อไปดังนี้ค่ะ ประธานาธิบดีอังกิลามาเคิลได้อ้างถึงจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นโดยต่อเนื่อง และมีการกระจายของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ของโควิดกลายพันธุ์ที่ทำการแพร่เชื้อมากและรุนแรงยิ่งกว่าเดิม และในขณะนี้เยอรมนีอยู่ในคลื่นลูกที่สาม สถานการณ์ร้ายแรง ประธานาธิบดีอังกิลามาเคิลได้กล่าวไว้ค่ะ และทางรัฐบาลได้กำหนดการพบปะในเทศกาลอีสเตอร์ที่จะถึงไวๆนี้ดังต่อไปนี้ค่ะ การพบปะกันระหว่างครอบครัวทำได้สูงสุดเพียง ห้า คนเท่านั้น และจำนวนการพบปะเพียงสองครัวเรือนต่อครั้งค่ะ ในจำนวนนี้ไม่รวมเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ลงมานะคะ นี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับวันหยุดอีสเตอร์ที่เพิ่มมากขึ้น เริ่มจากวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นเวลา ห้า วันในวันอีสเตอร์นะคะ และในช่วงระหว่างนี้ ก็จะเน้นในการให้ประชาชนได้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ห้า วันเต็มนี้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักสถานการณ์โควิดของประเทศเยอรมนีกันแล้วนะคะ แล้วประเทศไทยเราเป็นยังไงมั่งคะ ที่เยอรมนีถ้าจะพูดไปแล้ว อยู่ในระบอบการปกครองของประชาธิปไตย แต่ในบางครั้ง ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรป อาจจะไม่ตอบโจทย์ของการป้องกันเชื้อโควิดได้ดี บางทีการที่มีระบอบประชาธิปไตย อาจเป็นเครื่องมือของฝ่ายสนับสนุนบางอย่างที่ต้องการให้เกิดปัญหาในประเทศ จึงมีการสนับสนุนให้เกิดการประท้วงขึ้นก็ได้ และประชาธิปไตยของประเทศเยอรมนี ประชาชนก็ถือว่าสำคัญ แต่ถ้าหากพูดตามหลักความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของประชาชนในประเทศเยอรมนีและทั่วโลก นั่นสำคัญกว่าค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ